ครับวันนี้ก็จะมารีวิวอ่า Agv K สาม ตัวนี้ไม่ใช่ K สาม เอส วี นะครับ ตัว เอส วี จะมีแว่น ตัว เอส วี จะมีแว่น มีที่เปิดปิดตรงนี้ใช่ไหม แต่ว่าของผมมันเป็น Agv K สาม ตัว เอาง่ายๆ Agv ตัวธรรมดาแบบธรรมดาสุดๆนะครับ แบบไม่มีออปชันอะไรเลย ตัวซีรีส์ K สาม เนี่ยจะมีสามรหัสนะครับ อ่า ตัวนี้เป็น K สาม ธรรมดานะครับ แล้วก็มี Agv K สาม Evo ตัวนั้นถ้าจำไม่ผิด แปดพันห้าร้อย แล้วก็ตัวมาใหม่ล่าสุด Agv K สาม เอส วี นะครับ Agv K สาม เอส วี เนี่ยมันจะเป็น อ่า รูปทรงใหม่ ตรงนี้ก็จะมีรูให้ด้วย ตรงนี้จะมีรู ตรงนี้ก็มี มีทรงลักษณะจะคล้ายๆพวก อ่า คอซ่านะครับ คล้ายๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเหมือนเลย ส่วนตัวอันนี้ใช้มาสองปีแล้วนะครับ ตั้งแต่เข้าเรียนมหาลัยปีหนึ่ง ตอนนี้จบแล้ว มาทำงาน ก็รูปทรงโดยรวมนะครับ อันนี้ซื้อมา หกพันเก้าร้อย นะครับ ก็ตกแต่งไปบ้างเล็กน้อย ก็ซื้อน็อตเลสสีไทเทใส่นะครับ เนี่ย น็อตตัวนี้เท่ากับ อ่า น็อต น็อตที่ว่ายึดฝาปั๊มบนนะครับ ข้างบน เนี่ย ประมาณเนี้ย เอามาใส่เล่นๆ สวย ก็ถามว่ามันโอเคไหม ตัวนี้ หกพันเก้าร้อย ก็โอเคนะครับ ฟองน้ำก็ดี ใส่มาตลอดเลย สองปีทุกวัน เกือบทุกวันเอาง่ายๆ ใส่ลุยฝนตากแดด แต่ว่าก็อย่างว่าครับ มันก็ตามระยะกาลเวลา นี่ครับ ก็ฉีกแล้ว ตัวนี้ฉีกประมาณได้ปีหนึ่งนะครับ ก็ฉีกเลย เริ่ม เริ่มร้าว แตก แต่นี้ผมไม่รู้ว่าจะไปซ่อมยังไงได้ พวก พวกยางมันนะครับเนี่ย แต่ว่าภายในพวกฟองน้ำนะครับ พวกฟองน้ำก็ยังโอเคอยู่เลย ยังนุ่มๆอยู่ แน่นนุ่มแน่น ตรงนี้ก็ยังบีบแก้มอยู่เลยครับ ใส่มาสองปีแล้ว ชิวก็ ยังไงล่ะ ผมไม่มีเงินเปลี่ยนนะ คือซื้อเพราะว่ามันสวยดีก็เลยซื้อมาใส่ คิดว่าเป็นหมวกที่แพงที่สุดในชีวิตแล้วครับที่ซื้อมา อันนี้หมวกใบแรกที่เก็บเงินซื้อเองด้วย หกพันเก้าร้อย นะ เก็บเงินประมาณสี่เดือนซื้อได้ใบนี้ ที่มันจะต่างจาก อ่า K สาม เอส วี ก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะไม่เหมือนกันเลย เอส วี จะต่างกัน ตรงนี้ไม่มีรูแบบ เอส วี นะครับ ตัวนี้ตัวสปอยเลอร์หลังนะครับ เป็นแบบนี้ ตัวนี้ของผมมัน จะบานขึ้นมาเกาะเหมือนปลาหมึกนะครับ เกาะมาเกาะนี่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  แต่ของ เอส วี เอส วี จะมีแค่นิดเดียว ถามว่า คุ้มไหม หกพันเก้าร้อย ผมว่าคุ้มนะ สองปีฟองน้ำยังไม่ยุบเลย แล้ว เบาเบามาก เบากว่าหมวกพวก สองพัน สามพัน แต่ก็ยังว่าราคามันแพงนะครับ แล้วผมชอบอย่างหนึ่งก็คือลายมันนี่แหละครับ แล้วเป็นคนชอบสีน้ำเงินมาจะเกิด แบบชอบมันจะเกิดละสีน้ำเงิน เนี่ยดูมุมนี้ยิ่งสวย 46 นะครับ รหัส 46 อ่า เลสซิ่ง ตัวรหัส Agv K3 ตรงนี้ก็ยังว่านะครับ ใช้ทุกวัน ก็เหลือง เริ่มสักๆแล้วตรงเนี้ย แต่ก่อนลื่นๆเลยนะครับ โดยรวมก็ ประมาณนี้นะครับ หมวกราคา หกพันเก้าร้อย Agv K3 หลายคนถามมา ก็เลยมารีวิวให้ดู ชิวก็ยัง ของเดิมนะครับ คือผมไปถามราคาชิวมา โอ้โห ตกใจเลย พันแปด สองพัน ก็มี ชิวประหลอด คือไม่มีเงินซื้ออะ แล้วอีกอย่างนะครับ K3 ตัวนี้มัน ไม่มีโหนกตรงนี้ให้นะครับ โหนก โหนกกันฝ้านะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีให้เลย พวกอ่า กันลมเข้าหน้านะครับ กันลมเข้าหน้าประมาณนี้ ถอดซัก ถอดซักไม่ได้นะครับ ถอดได้แค่ตรงนี้ เดี๋ยว ถอดได้แค่ตรงกลางนะครับ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวนะ มีแสงไฟไหม เปิดไฟเพิ่ม เนี่ยครับ ถอด ถอดได้แค่ตรงกลาง ด้านข้างนี่ถอดไม่ได้เลย เป็นกาวยึดไว้นะครับ เป็น เอ่อ ส่วนสายรัดคางก็เป็นแบบสายดีดีลิงนะครับ แบบสองชั้น นี้ดีนะครับ ใส่ ไม่หลุด ไม่หลุด เฮ้ย สายไม่หลุดเลย ไซส์เป็นไซส์ เอ็ม นะครับ ตัวเนี้ย ผมใส่ก็ยังแน่นรัดหัวอยู่ แล้วอีกอย่างที่ผมชอบมากเลยหมวกตัวนี้ก็คือแบบ สีมันยังสดอยู่เลยนะครับ สองปีแล้ว นี่ตากแดดทุกวันเลยนะ สียังสดอยู่เลย เดี๋ยว นี่เห็นไหมยังสดอยู่เลย อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีการล้างอีกทีนึง สีสดมาก แล้วสีนี่แบบ เนียนเหมือนสีรถยนต์นะครับ เคยไปดูเทียบกับ เอ เอ่อ เอ่อ เทียบกับพวกเรียวพวกบีโมล่านะครับ มันสียังเป็นก้อนๆอยู่ แต่นี้เนียบมาก ยังเป็นแบบมันเรียบไปเลยนะครับ พวกลายเป็นสติกเกอร์นะครับ แล้วเขาพ่นแลกเกอร์ทับอีกทีหนึ่ง เห็นการผลิตมาใน YouTube ก็ อืม ตัวนี้ราคา หกพันเก้าร้อย นะ แต่ก็หายากแล้วลายนี้ ตอนนั้นผมไปซื้อ ซื้อร้านมัลติพายอุดรครับ ก็ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่เอาหรอกมันแพงเกินไป เราเล่นสัก สองพัน ก็พอแล้วเราขี่รถเล็ก แต่อย่างว่าครับ คนมันชอบแล้วทำไงได้ แต่ก็ไม่มีเงินซื้อบิ๊กไบค์อยู่ดี เอาเป็นว่าขี่แค่นี้แหละ เราเน้นปลอดภัยแล้วก็เท่เสื้อกาดอะไรพวกนี้ดีกว่า พวกชุดความปลอดภัยเสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ย ป้องกันตัวเองไว้ก่อน แล้วค่อยไปคุดคิด เฮ้ย แล้วค่อยไปคิดเรื่องรถอีกที อ่า อีกอย่างหนึ่ง เอ้ย อีกสองอย่างแล้วกัน ผมอยากติมากเลยตรงเนี้ย ตรง อ่า เนี่ย อันดำๆเนี่ย ตัวดันเนี่ยครับ ดัน แล้วชิวก็จะหลุดออกมาเนี่ย ตัวยึดชิวนะครับ สีดำๆเนี่ย หักง่ายมาก คือใส่ประมาณปีกว่าๆแล้วเริ่ม มัน มันหักเลยครับ เอาวิธีใช้ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องดันชิวจนสุดแบบนี้นะครับ ไม่ต้องดันจนสุดแบบ จนสุดแบบอย่างเงี้ย เอาให้เหลือสักล็อกหนึ่ง เพื่อไม่ให้มันดันตัวนี้มันนะครับเนี่ย ตัว ตัวดันชิวไว้ ถ้าดัน ถ้าเปิดขึ้นสุดนี่ ชิวจะดันตัวพลาสติกสีดำนี้หักได้เลยครับ บางๆเลยตรงเนี้ย เคยไปถามอะไรมา โอ้โห พันห้า โอ้โห จะเอาเงินไหนมาซื้อวะ อะไรแค่นิดเดียวเอง แล้วก็ยังมีบางส่วนยังเก็บงานไม่ดีนะครับ พวก อ่า นี่ครับ ยังสะ ยังเลื่อนได้อยู่เลย พวกเนี้ย เนี่ย พวกเนี้ย ยังประกอบไม่สนิท ครับ ก็ ก็รีวิวตามที่ขอแล้วนะ Agv K สาม ตัวนี้ธรรมดานะครับ ราคา หกพันเก้าร้อย แต่บางคนก็บอกว่าผมของผมมันเป็นของก๊อปนะ <laughs> ก็ยังว่าแหละเราขี่รถเล็ก ก็ขอจบการรีวิว Agv K สาม นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมา ถึงผมจะขับรถเล็กยังไงก็ ยังมีคนดูอ่ะ ผมก็ขอบคุณมากเลย ไม่นึกว่าคนจะติดตามผมเยอะขนาดนี้ ก็คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็รอชมนะครับ อันนี้คือสุดที่รักของผมอีกอันนึง ส่วนอีกอันนึงคือรถสีขาวแหละ รักมันมากล้างแบบทุกอาทิตย์ แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกก็งดงดล้างไปก่อนแล้วกัน ก็ปิดยี่ห้อไว้แล้วกัน เขาไม่สนับสนุน <laughs> ขอบคุณครับที่ติดตาม